One, two, three, come on!
สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งหนูพี่น้อง หนูเผือกพี่น้อง หนูพุกลูกหนูพุกเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นหนูเผือกนี่แม่มันพี่น้อง แม่หนูพุกพี่น้อง แต่ว่าลูกมันเผือกพี่น้อง เผือกสองตัวพี่น้อง หนูดอนนะพี่น้อง หนูดอนสองตัว เป็นดอนสองตัวพี่น้อง น่ารักบ่พี่น้องหนูดอน หนูพุกบ้านเฮานะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นหนูดอน มันเป็นหนูเผือกพี่น้อง บ่าวโซนก็กำลังจะเห็นนะพี่น้อง นี่พี่น้องแม่มันพี่น้อง ซุ่มลูกตัวอื่นก็สีดำเบิดพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสองตัวนี้เป็นหนูเผือกพี่น้องหรือหนูบ้านเฮาเอิ้นหนูดอนพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งหนูพี่น้อง หนูพุกพี่น้อง ตัวนี้แม่พันธุ์พี่น้อง ตัวนี้ลูกพี่น้อง ลูกออกมาเป็นหนูดอนพี่น้อง เบิ่งคักบ่พี่น้อง คักหลายคักหลายหนูเผือกพี่น้องหนูเผือก น่ารักบ่หนูเผือก น่ารักบ่พี่น้องหนูเผือกพี่น้อง เบิ่งพี่น้องก็เลี้ยงมันเลี้ยงหัวอาหารธรรมดานี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง น่ารักกะด้อพี่น้อง หนูเผือกหนูเผือกพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโซนก็ขอฝากช่องเฮียโซน Channel นำฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโซนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ